เดี๋ยวหลุด
อืม
ใช้ได้ไหม หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเค วันนี้นะคะเราจะมาทำ วุ้นเยลลี่ลูกแก้วกันนะคะ อุปกรณ์ของเราวันนี้เราก็จะมี เป็นพวกปีโป้แล้วก็ส้มผงวุ้นสีขาวนะคะละลายมาเรียบร้อยแล้วตัวนี้คือแม่เปิ้ลต้มมาเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ
ขั้นต่อไปต้องทาปีโป้กับทอง
เดี๋ยวเด็กๆช่วยกันเอาเยลลี่พวกนี้นะคะใส่ลงไปในนี้ใส่ไปในหลุม ตักเนี่ย
แต่ว่าอันนี้หนูตัดโดยไม่ทันที่เป็นชิ้นเล็กค่ะ
หลุมมันใหญ่
กินอะไรได้ไหม
กินเลยเหรอกินได้ค่ะ
อร่อย
อร่อยกินแล้วทำด้วยแหละ อันนี้ช่วยแม่ใส่เลย
กินอะไรได้ไหม
ได้ค่ะ
ขอเอาสีแดงบ้างสิ ไม่
เรากินอย่างเดียวเลย เข้าใจตักเลยลูก
ไม่มันเป็นกลมๆกว่ารูอีกอะมันเป็นชิ้นเล็ก
มันใหญ่กว่ารู
มันใหญ่กว่ารูใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรลูกใส่ไปเลยใส่ไปเลย
ใส่ไปเลย แต่ว่าตัวนี้มันเป็นกลมๆอ้าว กินไปด้วยแล้วก็ทำไปด้วยสิ โอเค
นี่ใส่ช่องนี้ ใส่ช่องนี้ช่องนี้มันมีนิดเดียว โอเค มาเดี๋ยวต่อไปแม่จะใส่ น้ำหวานนะคะตัวนี้เป็นผงวุ้นที่เราละลายเรียบร้อยแล้ว แม่ขอใส่อันนี้
เดี๋ยวอันนี้เองเดี๋ยวอันนี้ค่ะอันนี้เอง
แม่
อู้อู้ อู้อู้
น้องพิม
อู้อู้อู้ แม่คะถ้าใส่มากเกินไปมันจะร้อน เห็นไหมหนูบอกแล้วว่ามันจะร้อน
โอเคนะคะมาเดี๋ยวเรามาปิดฝากัน
ให้มันแข็งตัวและละลายก่อนแล้วค่อยกินโอเค
อาจจะปิดนะลูก
พอมองเห็นแล้ว อุ้ยหนู
ปิด
มองเห็นปีโป้ในนี้อ่ะ
แล้วนะคะเดี๋ยวตัวนี้เราก็พักทิ้งไว้ให้เย็นประมาณ 10-15 นาทีนะคะให้มันเซ็ตตัวให้วุ้นมันเซ็ตตัวแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเยลลี่ลูกแก้วจะเป็นยังไง
ว้าวก็ไม่เห็นมันถ่ายอยู่ตรง
เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาแกะกันว่า วุ้นของเราเป็นยังไงนะเอามาช่วยกันแกะเลยอัน โอ้ เดี๋ยวหลุดขึ้นมาโอ้มันหลุดขึ้นมาเลยดูสิเนี่ย โอ้โห ไหนดูสิเนี่ย ว่ามันติดแผงมาอย่างนี้เลย
มันติดแผลออกมาอย่างนี้เลย
เฮ้ยมาเดี๋ยวเรามาแกะกัน มา แกะไม่ออกแม่ต้องเอาซ่อมทางนี้ นี่ นี่ อร่อยไหมน้องพอใจอร่อยไหม
อร่อย
อร่อย ก็ กลมบ้างไม่กลมบ้างนะคะ อ่ะส้มจิ้มสิลูกมันจะอมเปรี้ยวๆอร่อยนะ
ก็จบแล้วนะครับให้เด็กๆกินก่อนนะครับ